ເຮີ້ຍ.
ດິນເກນ້ຳມັນ. ໂອ້ ຂາມັນຂາຂອງມຶງຫັ້ນນະ.
ໄປໂປ່ງນ້ຳ.
ຂອງມຶງງາມ.
ໄວ້ໂລດ.
ຂອງບັກເຈັບບໍ່ງາມ ຂອງເຈົ້າງາມ.
ຂາ
ຂາ ຂອງມັນຂາ ຂອງເຈົ້າບໍ່ຂາ.
ຍັງມີຜາຢູ່ ມັນຮ້ອນ.
ເກມໄດ້ຄ່ະ ເກມໄດ້ຄ່ະ. ບໍ່ນອນບາ.
ນອນ ພີ່ຢາກນອນກໍນອນ.
ນອນແມ່ ໄປນອນ.
ນອນໂລດ.
ນອນແມ່ ມານອນແມ່.
ນອນຢູ່ເດ້ ນອນ
ນອນບໍ່ແມ່.
เจอกับสเกลนิตันในยอนะ
สเกลนิตันเกล
ຂອງມອດມັน.
ພໍຢູ່ບໍ່?
ດຽວກໍຕ້ອງ
ນະ.
ຄືບໍ່ມາຫາຂ້ອຍ ມາຫາຂ້ອຍເຕ້ ມາຕามປຸ່ມມັນນີ້.
ໂອ້ ໄກໄປໄກ ເສຍ.
ປຸ່ມຈົນເປັນການ
<coughs>
ເດ້ໆ ເห็ນແຕ່ໂຕຂາວແຫຼະ ໄກໆ ໄກໆ ເຫັນໂຕຂາວ.
ເອົາເສຍມັນນີ້ຄ້າງ.
ຕາມເມື່ອສາລະວັນ ບໍ່ເມື່ອຊິກອງ.
ເວນກຳແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວນກຳແລ້ວ. ມັນມືດ ຊິບຫາຍໄງ.
ມັນຄືເປັນສີ ມັນສີຂາວມາ ມັນສີຂາວມາ.
ເວນກຳແລ້ວ ໄວລຸ້ນ ເວນກຳແລ້ວ.
ດູໜັງມັນຫາຍໃຈບໍ່ໄດ້.
ວ່າຢູ່ບົນນີ້ນີ້
ແລ້ວໝໍນີ້.
ຕົວເດີ.
ອ້າ ຕາຍ ງາມໃສ.
ບັກກຽບໄດ້ ບັກກຽບ.
ມັນຊິຊັອດລົງແລ້ວ ໂອ້ຍເນາະ ໄປໂປ່ງນ້ຳ ໄປໂປ່ງນ້ຳໄປ.
ເອີ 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 ຊອມบี้ນ້ອຍ ກູຕາຍ ກູຕາຍຢູ່.
ຕາຍດ່ານ.
ຊ່ວຍດ້ວຍ ໄອ້ເດັກໄລ່ຕີຜົມ ຊອມบี้ເດັກໄລ່ຕີຜົມ. ເອີ ມັນໄປຢູ່ໃສບໍ່ຄ່ອຍເອີຍ. ກູຕາຍ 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 ກູຕາຍ.
ไปน้อยๆ
จับไป
ไหม
เอ้าเยี่ยม
เป่าไปเป่าหัว เร็วเร็ว
เฮ้ย ชิบหาย
เดี๋ยวบ่เห็นตัว
เอ๊ะ
ไป
โอ้ดูดูดูโอ้ดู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  ดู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  โอ้โห อย่าทำอย่างนั้นเพื่อนอย่าทำอย่างนั้น เฮ้ยทั้งนากับพี่ กูเรียนกูเรียนเออกูเรียน กูเรียนนอนบ่ได้กูเรียน หมอนี่อยู่น้ำนอนนอนนอนบ่ได้ หาคนแกะไม่ไหวที่บุกขี่นี่ โอ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว
แล่นมาหาข่อย
อันนี้มันหมอน้ำกูเว้ย
ตายอยู่ตัว
โดยก็เบิ่งก่อนว่าสิปีนึง
ภาพสวยมันขางเว้ยเออ เออเออ ตายอีกแล้ว
ได้อีกแล้ว
ถือซอมบี้ตอดเหี้ยเอ้ย
ตลอด บักเกมเกือบติดตายเลยวะ
อืมเจ้าเจ้า
ต่อน้ำโป้มน้ำคนนะไป
โอ้หนอดเจ้านี่
อุ้ยน้ำใส
ทาคอยนี่ว่าเห็ด
เออสิพี่ไป
มันยองกันเองวะมันยองกันเองวะ ยองกันเอง ปีนกลับกูอ้าวมันเล่นกูแล้วโอ้ย
ซ้ายหัวก็มันที่หลังไว้ขายแค่
มาตีน
ซ้ายหัวก็ว่าดิน
กูเรียนกูบอกกูเรียน มันยิ่ง มันบ่ตายดอกไอ้เหี้ย
ตีมันไหมตีมันไหมกินบ่ตีมันแน่
บนลูกแก้วนี่ ข้ามบนลูกแก้ว
ไผ่สิจับมันนี่นะโพโอ้ยเนาะ
จับเนี้ย
เขาไม่กินเขา
ที่เขาไปไป
หน่อให้มันว่ะ
นี่บนผู้
แล่นบ่อยากไปคือผัก
เทวดาบน
ก็มึงเต็มมดภาพสวยติ
ติดป่าย
มันเอามันสิจับ
ดินของขนวนตา
แล้วก็ไผ่จับหัวตายซ้
ก็ตาย
พญายิ่งกาย
แค่ลายแม่
ก็ไปแล้วบ่ได้ตาย
ำเย้ยบอกกูขี่ยังอยู่โพเนี่ยนี่ ตื่น
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
แอะแลนตี
แล่นบ่ทันดอก
สู้บ่ได้มันขางไร สู้ซอยเออ เออ
ไปกินข้าวไป แม่เหรอ
เรียบร้อย
แม่แล้ว ยังไงเมื่อส่งยังไงอยู่
เมื่อ
เมื่อที่ นั่งใหญ่เลย
เมื่อก็แบบเจอเมื่อก็กิน
มีพูดมันเมื่อบาน มีพูด
เมื่อบาน้ำกัน
เมื่อบานกัน พ่อมาถึงมามื้อนี้บ่มาแต่ว่า
สิเห็นชื่อ
กำลังหอด
เห็นชื่อ
โย้ย อย่ามายุ่งนำกูเหี้ย
โอ้ ตก
เรียบร้อย เวรกรรม กูเข้ามาในถ้ำ กูตาย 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 เฮ้ย มีทางออก มีทางออกว่ะ กูแล่น กูแล่น
ตกเดือ
ทางเพื่อนได้
เออ เออ กูเริ่มทนไม่ไหวแล้วเนาะ
โอ้ย เกี่ยวเนาะ
กูตาย กูตายอีกแล้ว เอื้อ ตายแบบรัวๆ หมอนั่นก็ตาย ซอมบี้
มันอยู่ปากซอง มันอยู่ที่เส้น
ข้างไล่ตีมันบ่ได้
เส้นตำรวจที่
นะ วงนี้ วิ่งอย่างหูขี้
เส้นหนาวเหี้ยจอด
แล่น มันมาอีกแล้ว โอ้ย ตอนนั้นมันแจ้งมาเถื่อน โอ้ หูขี้มึงเลย นี่ว่ากันเอาชีวิตรอด 100 วัน ไอ้เหี้ย วันที่ 1 บ่ตายรัวๆ เนี่ยนี่ เว้ย ครีปเปอร์ กูตาย กูตาย กูตาย
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ฮะ มันต้องสุดเกาะ
มนุษย์ติดเกาะ
แต่ว่าที่อยู่
แล่น กูบอกกูแล่น เชี่ย
ใกล้แล้ว มันก็เขตนั้นมัน
ตอนไหนน้องสิแจ้งมาเถื่อนเนาะ
เพื่อนมี
สิอีกหมดนะ
คือว่าซั่นละ
ทางหลังเฮาก็เฮ็ดของเฮาเอง ทางหน้าทางหลัง
ทางหลังก็ให้พวกมาเป็นมาปัวนอนก็ได้เฮือน
อยู่ทางหลังผู้เฮือนเอง ผู้คนสิพวกคนอยู่ ປາກາເຟກໍຈະຖາມ
บางทีมันตาย
ບໍ່ໃຫ້ມີຫຍ້າເກີດ ຊີເມັນທົ່ວໝົດ ແລ້ວກໍເຮັດເປັນຫຼັງເປັນຫຼັງເປັນຫຼັງ
ເປັນຫຼັງ ປະຕູ ປະຕູໄປໂລດ
ຄົນລະຄົນຕົວ ທາງໜ້າກໍຂາຍເຄື່ອງເສີຍ
ເຄື່ອງຄ້າງພວກມາກິນມາພວກຂາຍຂອງຂາຍໜ້າເບິດ
ລົງທຶນບໍ່ຫຼາຍ
ผมก็จะลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ